ตรง เริ่มเปิดเวทีสวนสนาม วันทยา วุฒ ข้าพเจ้า พลเรือเอกฟับ จะเป็นผู้นำขบวน ในการสวนสนามครั้งนี้ หากเกิดเหตุผิดพลาดประการใด ก็อภัยด้วยนะครับ แบก อาวุธ ซ้าย หัน ทำการสวนสนาม เดิน จัดแถว ขวา หัน ตรง จัดแถว เรียบ อาวุธ วันทยา วุธ ซ้ายหัน ธง ทำการสวนสนาม เดิน ตรง จัดแถว ขวา หัน ตรง แบกอาวุธ ทำการยิงปืนเฉลิมชัย ยิง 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 เรียบ อาวุธ ทำการปิดพิธีสวนสนามวันกองทัพไทย แบก อาวุธ วันทยา วุธ เรียบอาวุธ
ข้าพเจ้าขอจบการทำพิธี วันทยา วุฒ